ครับก็ขอสวัสดียามเช้าๆวันนี้นะครับ อากาศครึมๆเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับสองรูปแบบ นะครับ มีดยุบต้นและมีดยุบกลางนะครับ มีดยุบกลางตอนต้นนะครับ หนึ่งเล่มนะครับ นะครับเล่มนี้นะครับ มีดยุบกลางตอนต้นนะครับ นี่นะครับ ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ มีดหลวงพ่อเดิม จะต้อง มีเอกลักษณ์นะครับของตัวเองทางวัดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับนี่เป็นนาคนะครับแหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับเป็นนาคนะครับ นะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นเงินนะครับแหมเจ็ดเก้านะครับตรงนี้มีเจ็ดเส้นตรงนี้มีเก้าเส้นเห็นไหมครับ นะครับก็เส้นที่แปดนี่นะครับนะครับก็ย้ำประจำนะครับว่า ลูกศรป้องอ้อยไข่ปลาต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ มีดยุบกลางนะครับ ก็จะเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดยุบ ปลายนะครับจะเป็นแปะตังนะครับจะออกเหลืองนะครับ นะครับแต่นี่ออกคำๆอย่างนี้คือเงินนะครับนี่นะครับเป็นเงิน นะครับ นี่นะครับเนื้อไม้นะครับนะครับ ก็จุดสังเกตเหมือนกันนะครับเนื้อไม้นะครับ ไม้เก่า นะครับก็ต้องมี ความเหี่ยวความยุบความย่นอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับเป็นแปะตังนะครับเออขออภัยนะครับเป็นเงินนะครับไม่ใช่แปะตังนะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นเงินนะครับเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ มีจุดกลางนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับสวยสมบูรณ์นะครับเจ้าของก็รักษานะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับเก้านิ้วนะครับ ใบห้านิ้วนะครับนี่นะครับ ด้ามงาแกะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นพ่อปู่ฤาษี นี่นะครับนั่งทรงสมาธินะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เก่านะครับ ถูกเก็บรักษานะครับ ทางนี้น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับเขาวางไว้บนตู้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ ก็มีรอย โดนความร้อนนะครับนะครับแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับดูลายนะครับแกะกันนะครับโอ้โหนะครับดูงานะครับ นี่นะครับงาลั่นงาล้าวนะครับนะครับงาเก่านะครับ นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นนาคนะครับตรงนี้นะครับแหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับเป็นนาคนะครับหรือว่าเป็นเงินนะครับ สมัย ยุคกลางนะครับถูกวางรูปแบบนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนะครับภายในก็ ลายเสมาใบโพนะครับนะครับ นี่นะครับลายเสมาใบโพนะครับ ฝีมือการตอกโดยช่างสอนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูในร่องนี้นะครับนะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ มีด นี่นะครับเหล็กผสมมวลสารนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็น หลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับนะครับ เหล็กผสมมวลสารนะครับ นี่นะครับแต่ เก่านะครับ ไม่ใช่ เหล็กใหม่นะครับเหล็กเก่านะครับนี่นะครับ ไม่ใช่เอาเหล็กตาม ตลาดมาตีนะครับนะครับอันนี้เขาถลุงนะครับ เหล็กถลุงนะครับ นะครับผสมมวลสารหลายอย่างนะครับนะครับ นะครับมีดยุคกลางก็อาจจะมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพีน้อยนะครับนะครับ มีโรงตีเหล็กโรงต้มเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับ ถลุงออกมาทีละก้อนนะครับอาจจะก้อนใหญ่บ้างก้อนเล็กบ้างนะครับก้อนเล็กก็มาตีเป็นมีดเล็กนะครับ ถ้าก้อนใหญ่ก็ไปตีเป็นมีดใหญ่อย่างนั้นนะครับนะครับนี่นะครับ นี่ สวยงามนะครับถลุง กันขึ้นมานะครับ ส่วนผสมหลายอย่างเอาต้มให้เดือดให้แดงนะครับ นะครับ แล้วเขาก็ได้ เหล็ก ทีละก้อนออกมานี่นะครับนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับดูครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับธรรมดามันก็จะมี คราบไคลแบบนี้นะครับนะครับ แต่นี่นะครับเจ้าของเขารักษานะครับเช็ดถูนะครับ นะครับก็ ดูใหม่ดูเอี่ยมอย่างนี้นะครับดูสะอาดตานะครับ ทาน้ำมันไว้เพื่อไม่ให้สนิมขึ้นมานะครับ นี่นะครับ แผ่นเงินปิดไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นะครับดูการเข้ากันนะครับ แน่นเปี้ยไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ ด้ามงาแกะนะครับ ใบ ห้านิ้วนะครับยาวรวมด้าม เก้านิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เก่ามากนะครับนะครับ อายุเกือบเกือบเก้าสิบปีก็ว่าได้นะครับนะครับ ผ่าน การทำพิธีปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับมีดรุ่นนี้นะครับ นะครับ เป็นมีดยุคกลางตอนต้นนะครับนะครับ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ นี่นะครับ ถ้าหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาจะเป็นมีดยุคปลายนะครับนะครับ มีดยุคปลายก็จะ เป็นแปะตังนะครับแปะตังก็จะออกเหลืองๆนะครับ นะครับสีเหลืองคล้ายๆงาเลยนะครับนะครับแต่นี่เป็น มีดยุบต้นนะครับ นี่นะครับโลหะเป็นเงินนะครับ นะครับสวยงามนะครับ ลายเสมาใบโพนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูมีดยุบต้นกันนะครับนะครับมีดยุบต้นนั้นจะไร้รูปแบบนะครับ ใครจะ เอาแบบไหนก็ได้นะครับด้ามไม้ฝักไม้ นะครับส่วนมากนะครับตามงาจะน้อยนะครับมีมีดยุบต้นนะครับ นี่นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ อันนี้รอยผมเอากาวแปะไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันขยับให้ตัวนะครับ จะได้แน่นหนาอย่างนี้นะครับ มันหลวมนะครับเนื่องจากว่าไม้แห้งนะครับ ก็มีการยุบตัวของไม้นะครับทำให้หวาย ที่รัดมานั้นมันหลวมนะครับนะครับ นี่นะครับเจ้าของเขาไปผูกเชือกลงรักไว้นะครับนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ กลั่นรัดมีดจะเป็นโลหะดำผสมเงินนะครับสนิมไม่มีเลยนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับมีจุดต้นนะครับนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ส่วนมากนะครับ นะครับ ความยาวเท่ากันนะครับเก้านิ้วรวมด้ามนะครับนะครับเฉพาะใบห้านิ้วนะครับ นี่นะครับดูครับเก่าแห้งสนิทอย่างนี้นะครับไม้นะครับ นะครับ ทันทีมองหาอยู่นะครับอยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่รู้จะไปหายังไงนะครับนะครับก็แนะนำนะครับสองเล่มนี้นะครับ ทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ ดูเหล็กนะครับออกเหลืองๆนวลๆค้ำๆอย่างนี้นะครับเหล็กยุบต้นนะครับนะครับ นี่นะครับ ลายแบบนี้เราจะไม่ค่อยพบเจอนะครับนะครับ มีดยุบต้นนะครับนี่นะครับ ลายเขาเรียกว่าลายน่องสิง นะครับ โบราณนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ดูสังเกตในร่องอย่างนี้นะครับ ก็รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ นะครับ โอ้โหนะครับเขาเก็บรักษากันอย่างยาวนานนะครับ นะครับ มีดยุบต้นนั้นจะถูกพก ประจำนะครับ ไปไหนมาไหนผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ จะพกติดตัวตลอดนะครับ นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ คุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดนะครับ ป้องกัน นะครับไว้นะครับ ของที่มองไม่เห็นตัวนะครับ ถ้าโดนขึ้นมานะครับ มันจะรักษายากนะครับ ของเหล่านั้นนะครับ นะครับ เขาเรียนมาเขาก็ต้องปล่อยของนะครับ แล้วแต่จะไปโดนใครนะครับ นี่นะครับลูก นะครับ ป้องอ้อยนะครับ เขาเรียกว่านี่นี่นะครับ กระดูกงูนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ ลายกระหนกดอกไม้นะครับ โอ้โห สวยครับ มีดเล่มนี้นะครับ รอยตอกรอยเซาะในร่องนี้นะครับนะครับ แล้วก็ที่เหนือไปกว่านั้นนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นะครับ ดูตะกรุด นะครับ เงิน นะครับ ตะกรุดทองนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งละดอกนะครับ การบรรจุผงมวลสารนั้นนะครับ บรรจุลงไปนะครับ บรรจุผงลงไปนะครับ แล้วแต่นะครับ เขาจะหยิบถูกนะครับ ตะกรุดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มวลสารเต็มเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ดู ทะลักขึ้นมานะครับ นะครับ มันจุลงไปนะครับ เอาข้างยัดลงไปนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้เผาไฟให้แดงๆนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็กดลงไปทำให้มันเดือดขึ้นมานะครับ นะครับ นี่นะครับ เดือดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตะกรุดนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ นะครับ มวลสารต่างๆ ก็ทะลักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ใส่ข้างเยอะนะครับ นะครับ ดูครับ โอ้โหนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ อยู่มีดเล่มนี้เลยนะครับ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ เก้านิ้วนะครับ นะครับ เฉพาะใบห้านิ้วนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นะครับ สวยงามมาก นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในด้านพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงเลยแบบนี้นะครับ มีตะกรุดเป็นการันตีนะครับ นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ อย่างนี้นะครับ ในด้านเมตตา นะครับ ค้าขายนะครับ เอาไปวางไว้บนหิ้งบนพานนะครับ นะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นะครับ ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ขึ้นชื่อลือนามนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ ที่มองไม่เห็นตัวนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆ เดินทางใกล้ไกลนะครับ ปลอดภัยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ